สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 73 นะคะ ก็มีหลวงปู่ศิลามาแบ่งปันนะคะพี่อาจจะเหมือนที่คุ้นเคยกันเลยนะพี่นะก็เอามาเขาเรียกว่าไงนะ เอามาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดจับจองไว้องค์ไหนก็ปิดแล้วองค์ไหนก็ปิดแล้วมาดู EP ล่าสุดนะพี่นะ มาดู EP ล่าสุดนะคะ เริ่มที่รายการที่1นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรุ่นนารายจักรนะคะ องค์นี้รายการที่1นะ องค์นี้ยังไม่ได้แกะซีลนะพี่ องค์นี้น้องยังไม่ได้แกะซีลนะคะ เดี๋ยวเอาไปแกะเองก็ได้ หรือว่าถ้าระหว่างยังไงจะให้น้องถ่ายรูปให้ดู จะให้น้องแกะให้ก็ได้นะคะ องค์นี้300 บาท รายการที่1นะ ต่อไปรายการที่2นะคะ เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะ เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะคะ นารายจักรแต่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญสีทองทองนะพี่นะ เป็นเหรียญออกสีทองทองนะคะเนี่ยส่องเข้าไปเห็นข้างในผิวเลยนะว่าเป็นสีทองทองนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะ อันนี้น้องก็ยังไม่ได้แกะได้ตัดเหมือนกันนะคะ พี่นะ ถ้าแกะถ้าตัดแล้วเดี๋ยวก็จะโชว์เหรียญนะ โอเคนะ อันนี้เป็นรายการที่2นะคะ องค์ละ300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่3เป็นเหรียญนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญนี้เลยนะคะ รายการที่3นะ ส่องให้ดูหน้าท่านกันนะคะ ส่องให้ดูหน้าท่านกันนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดที่400 บาทนะพี่นะ เหรียญนี้น้องเปิดที่400 บาทนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ก็มีพี่ๆบางท่านนะคะ ก็คือบางคลิปอาจจะนานแล้วนะ น้องอาจจะหาเลขโค้ดตัวนั้นไม่เจอแล้ว หรือว่าอาจจะมีคนปิดไปแล้วนะคะบางทีหาไม่เจอมาอยู่ EP นี้ก็เป็นได้นะคะ อันนี้รายการที่3นะ400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่4 ต่อไปรายการที่4เป็นองค์นี้นะคะ ต่อไปรายการที่4เป็นองค์นี้นะคะ หนูอยากขายอยากหาให้ทุกองค์นะคะ ที่พี่อยากได้นะพี่นะ บางทีดูองค์นั้นมาก็ถูกใจพี่นะลองมาดูใหม่เผื่อจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่หนูบอกหมดนะ <laughs> เผื่อจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ บางทีเก็บแล้วก็ลืมนะแม่ค้านะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วย อันนี้เหรียญนี้300 บาทนะคะ เหรียญที่4นะ ต่อไปรายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่5อันนี้เป็นงานหน้ากากนะคะ องค์นี้เป็นงานหน้ากากนะคะ น้องเปิดที่400บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดที่400บาทนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะ อันนี้เป็นด้านหลังเหรียญนะคะ ลองดูลองชมให้ชอบใจถูกใจกันนะคะ ลองดูลองชมให้ชอบใจถูกใจกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ400บาท ต่อไปรายการที่6นะ เหรียญนี้น้องเปิดที่300บาทนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดราคาที่300บาทนะคะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นด้านหลังเหรียญนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังเหรียญนะคะ รายการที่6นะคะ300บาทนะ ต่อไปรายการที่7นะคะ ต่อไปองค์นี้รายการที่7นะคะ ราคา300บาทเหมือนกันนะคะ ราคา300บาทเหมือนกันนะคะ น้องส่องให้ดูด้านหลังนะ น้องส่องให้ดูด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะ องค์นี้น้องก็เปิดที่300บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้น้องก็เปิดราคาที่300บาทเหมือนกันนะคะ ส่องซูมให้ดูใกล้ๆชัดๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ ส่องซูมให้ดูให้เห็นใกล้ๆชัดๆกันแบบนี้เลยนะคะ ลองตัดสินใจกันได้เลยนะพี่นะว่าชอบใจถูกใจหรือเปล่านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ รุ่นพญาภารีนะ เอาองค์นี้รายการที่9นะคะ น้องส่องให้ดูกันใกล้ๆนะ มาส่องให้ดูกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้รายการที่9นะคะ เหรียญละ300บาทนะพี่นะ เหรียญละ300บาทนะคะ ลองดูลองชมให้ชอบใจถูกใจกันนะคะ มาลองดูลองชมกันให้ชอบใจถูกใจนะคะ รายการที่9นะ ต่อไปองค์นี้รายการที่10นะคะ องค์นี้รายการที่10นะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงแบบนี้นะคะ อันนี้จะไม่มีกล่องมาให้นะพี่นะ องค์นี้จะไม่มีกล่องมาให้นะคะ รายการที่10นะคะ องค์ละ ขอ400บาทนะคะ สีทองสวยๆแบบนี้เลยนะ น้องขอที่400บาทนะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ รายการที่11นะคะ เป็น เลขโค้ด11ด้วยนะพี่นะ เลขโค้ด11นะคะ ใช่ไหม ใช่แหละ องค์นี้นะคะ เป็นสาลิกาหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นสาลิกาหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดที่400บาทนะคะ หน้ากากสีทองนะ องค์ที่11นะคะ ต่อไปเป็นองค์ที่12นะ ต่อไปเป็นองค์ที่12นะคะ มาลองดูลองชมกันนะคะ องค์ที่12องค์นี้ ราคาที่400บาทเหมือนกันนะคะเลขโค้ดอยู่ตรงนี้นะองค์นี้นะ78นะคะ อันนี้ราคาที่400บาทนะคะรายการที่12นะต่อไปรายการที่13นะคะเป็นเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองนะรายการที่13เป็นเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองแบบนี้นะคะ องค์ละ300บาทนะพี่นะองค์ละ300บาทนะคะแล้วก็รายการที่14เป็นโชคเหนือเมฆนะคะเป็นโชคเหนือเมฆนะองค์นี้น้องเปิดที่400บาทนะคะองค์นี้น้องเปิดที่400บาทนะคะ เนื้อสีขาวๆแบบนี้นะต่อไปรายการที่ 15นะคะองค์นี้น้องเปิดที่300บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดที่300บาทนะคะองค์นี้นะรายการที่15นะคะรายการที่15นะ ต่อไปรายการที่16นะคะเป็นงานลงยาแดงนะคะเป็นเหรียญลงยาแดงนะคะหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะขอบสีน้ำเงินนะพี่นะสาริกานะคะเป็นเหรียญสาริกาลงยาแดงนะคะน้องเปิดที่600บาทละกันนะคะองค์นี้นะน้องขอที่600บาทละกันนะคะ แล้วก็มีสีเขียวนะพี่นะแล้วก็มีสีเขียวนะคะราคาเท่ากันเลยนะคะที่600บาทนะราคาเท่ากันเลยนะคะที่600บาทนะคะลองดูลองชมนะคะลงยาเขียวขอบแดงนะองค์นี้นะคะลงยาเขียวขอบแดงนะคะองค์นี้600บาทนะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ รายการที่18นะคะองค์นี้นะคะน้องเปิดที่300บาทแล้วกันนะคะองค์นี้น้องเปิดที่300บาทแล้วกันนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกงานกฐินนะพี่นะปี65นะคะ ปี65นะคะลองดูลองชมกันนะพี่นะ ต่อไปรายการที่19นะคะต่อไปรายการที่19เป็นนารายจักรแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญนารายจักรหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดที่400บาทนะคะองค์นี้น้องเปิดที่400บาทนะคะลองดูลองชมกันได้เลยนะพี่นะลองดูลองชมกันได้เลยนะคะเหรียญนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่ ขอขยับแป๊บนึงนับไม่ถูกแก19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะเอาเป็นองค์นี้เลยนะคะรายการที่20นะคะองค์นี้น้องเปิดที่300บาทนะคะองค์นี้น้องเปิดที่300บาทนะคะก็ส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้นะคะลองดูลองชมกันดูนะลองดูลองชมกันดูนะคะองค์นี้รายการที่20นะน้องเปิดที่300บาทนะพี่นะน้องเปิดที่300บาทนะคะ เป็นเหรียญนี้นะเหนือดวงนะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ องค์นี้น้องเปิดที่ 400 บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดราคาที่ 400 บาทนะคะ มาลองดูลองชมกันได้เลยนะพี่นะรุ่นนี้นารายจักรนะคะ แบบสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยคมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นหน้ากากสีเงิน องค์นี้เป็นหน้ากากสีเงินนะคะ น้องเปิดที่ 400 บาทเหมือนกันเลยนะคะ น้องเปิดที่ 400 บาทเหมือนกันเลยนะคะ เลขโค้ด55 ด้วยนะพี่นะ เลขโค้ด55 ด้วยนะคะ องค์นี้นะ ก็ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ ถูกใจยังไงก็ 400 บาทนะ รายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 เป็นองค์นี้เลยนะคะ ต่อโค้ด17 มานะคะ องค์นี้นะ เป็นหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังเหรียญนะ น้องส่องให้ดูทุกมุมเลยนะคะ ทุกเหรียญเลยนะ ดูองค์ไหนได้องค์นั้นนะพี่นะ ดูองค์ไหนได้องค์นั้นนะคะ ถ้าปิดแล้วก็ปิดเลยนะ มีแค่องค์เดียวเลขโค้ดไม่ซ้ำกันนะพี่นะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ถูกใจใครถูกใจมันเนาะ องค์นี้เป็นรายการที่เมื่อกี้รายการ 23 นะ ต่อไปรายการ 24 นะคะ เป็นงานฝังตะกรุดแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานฝังตะกรุดหน้าหลวงพ่อคมๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นหน้าเห็นแววตาหลวงพ่อชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะ น้องเปิดที่ 400 บาทนะคะ น้องเปิดที่ 400 บาทนะคะ ส่องให้ดูกันนะคะ ตัวยันอักขระคมๆชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ลองดูลองชมกันก่อนนะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 องค์นี้ก็ 400 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นหนุมานนะพี่นะ เป็นหนุมานนะคะ ก็ลองดูลองชมนะคะ องค์นี้นะจะมีคราบงานหล่อมานะคะ เป็นหนุมานนะพี่นะ ไม่โฟกัสเฉย ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเลขโค้ดมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะพี่นะเนี่ย น้องเพิ่งสังเกตนะคะ น้องเพิ่งสังเกตนะว่าเขามีตัวเลขมาด้วยนะคะ องค์นี้นะที่ 400 บาทนะคะ รายการที่ 25 นะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เปิดราคาเดิมเลยนะพี่นะ น้องเปิดที่ 800 บาทนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหน้า เป็นเหรียญ2ชั้นนะคะ เป็นขอบสีแดงนะคะ หน้ากากสีทองนะคะ ที่หลวงพ่อด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าหน้ากากที่ขอบนะคะ แล้วก็หน้ากากที่หลวงพ่อนะคะ เป็นงาน3ชิ้นนะคะพี่นะ เป็นงาน3ชิ้นนะคะ เหรียญนี้นะ น้องเปิดที่ 800 บาทนะคะ 26 นะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ องค์นี้น้องเปิดที่ 800 บาท ราคาเดิมเลยนะพี่นะ ราคาเดิมเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ 800 บาทนะคะ เป็นเหรียญลงยาแดงหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดที่ 800 บาทนะคะ เหรียญนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้ 800 บาทนะคะ รายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่29นะคะ รายการที่29เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนสีนี้นะคะ หนูเปิดที่300บาทนะคะเหรียญนี้หนูเปิดที่300บาทนะคะลองดูลองชมกันนะคะไม่มีลงยานะพี่นะเหรียญนี้นะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญธรรมดาแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ยหน้าคมๆสวยๆเลยนะคะเห็นแววตาเห็นจมูกท่านขึ้นมาเป็นสันสวยๆแบบนี้เลยนะคะคมๆนะ300บาทนะคะ ต่อไปเป็นงานล็อกเก็ตนะคะเป็นงานล็อกเก็ตหลวงพ่อยืนแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังมีรอยจานมาด้วยนะคะด้านหลังองค์นี้มีรอยจานมาด้วยนะคะน้องเปิดที่600บาทละกันนะคะน้องเปิดที่600บาทละกันนะคะเหรียญนี้นะคะ รายการที่29นะ องค์นี้25 26 27หลวงพ่อยืน328หลวงพ่อยืนล็อกเก็ต629แล้วก็ต่อไปเป็นเหรียญ พระผงดวงเศรษฐีนะคะเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะคะน้องส่องให้ดูหน้ากันใกล้ๆเลยนะคะเหรียญนี้น้องเปิดที่300บาทนะพี่นะเหรียญนี้น้องเปิดที่300บาทนะคะลองดูลองชมให้ชอบใจถูกใจนะคะซูมไม่เห็นให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะรายการที่30นะ300บาทนะคะ ต่อไปรายการที่31นะคะ รายการที่31นะคะก็เป็นพระผงเหมือนกันนะคะน้องเปิดที่300บาทราคาเดียวกันเลยนะพี่นะน้องเปิดที่ราคาเดียวกันเลยนะคะที่300บาทนะองค์นี้นะคะ31นะคะต่อไปรายการที่32เป็นเต่านะพี่นะเป็นเต่านะคะมีบทสวดมาให้ด้วยนะคะมีบทสวดมาให้ด้วยนะคะอันนี้นะเป็นเต่านะคะน้องเปิดที่300บาทเหมือนกันนะคะอ่ะน้องเปิดที่300บาทเหมือนกันนะคะราคาแบ่งปันไปเลยนะพี่นะราคาแบ่งปันไปเลยนะคะเต่าสุขใจหลวงปู่มหาศิลานะคะมีคาถามาให้ด้วยนะคะ รายการที่32นะ300บาทนะคะ ต่อไปรายการที่33นะคะเป็นผีผึ้งนะมี รอยจานมาด้วยนะมีรอยจานมาด้วยแล้วก็ด้านหลังมีบทสวดมาแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็300บาทเหมือนกันนะคะรายการที่33นะ ต่อไปเป็นรายการที่34นะคะเป็นเบี้ยแก้นะแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีพระเม็ดน้อยๆเนี่ยเป็นหน้าหลวงปู่แบบนี้มาให้ด้วยเลยนะที่เบี้ยแก้นะคะอันนี้น้องก็เปิดที่300บาทราคาเดียวกันไปเลยนะพี่นะแบ่งปันไปนะคะอันนี้นะรายการที่34นะคะต่อไปรายการที่35นะคะ รายการที่35อันนี้จะเป็นพวก ดอกดาวเรืองหรืออะไรเนี่ยแหละ เป็นพวกทองพวกอะไรเงี้ยค่ะเขาเรียกเป็นว่าน้ำมันหอม ถ้าหนูจำไม่ผิดนะเขาเรียกเหมือนน้ำมันหอมอ่ะก็ที่300บาทเหมือนกันนะคะชิ้นนี้นะ1 2 3 4 5 5นะคะ รายการที่35นะ300บาทนะคะ ก็ยังไงฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะ ขอบคุณค่ะ